ข่าวด่วนนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีมากๆด้วยสำหรับชาวไทย ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ อธิบดีกรมสรรพสามิตได้ประชุมกับค่ายรถยนต์เกี่ยวกับโครงการลดภาษีและก็เงินอุดหนุน ให้คนไทยได้ซื้อรถไฟฟ้าที่มันราคาถูกลงนะครับ ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วครับ กรมจะพยายามดำเนินการให้เสร็จสิ้นในการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างรถยนต์กรมนะครับ ให้เสร็จในก่อนงานมอเตอร์โชว์หรือว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนานี้นะครับ การเซ็นสัญญาครั้งนี้เผย สอง ค่ายจีนก็คือ Great Wall Motor แล้วก็ MG อันเนี้ยสองค่ายเนี้ยพร้อมสุดๆเลยครับ มีรถขายแน่นอน ทั้งสองค่ายเนี้ยเข้าโครงการแน่นอนครับ เจ้าตัว mg zs ev ตัวใหม่ก็ได้ส่วนลดแน่ๆ และเจ้าของ Great Wall Motor นะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าเขาจะเอาตัวไหนมาเป็นส่วนลดก่อน และในขณะที่ค่ายญี่ปุ่นต้องลุ้นนิสสันมิซูบิชิเร่งหาข้อสรุปส่วน Honda นะครับ แสดงความสนใจแต่ยังไม่พร้อมในตอนนี้ พร้อมที่เปิดทางค่ายรถที่จะเข้าร่วมโครงการที่หลังให้จองไว้ก่อนได้ อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ถ้า Honda คิดว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถให้คนจองไว้ก่อนได้ด้วย และเขาคาดนะครับยอดจองในงานจะแตะ สองพัน คันเลย ภายในงานมอเตอร์โชว์จะเห็น อี วี ลดราคาอย่างน้อยคันละ แสนห้าหมื่น จนถึง แสนหกหมื่น บาททีเดียวเลยนะครับ กรณีที่เป็นรถนำเข้าจากจีนนะ แต่หากมีรถญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่ายุโรปนะครับ สามารถเข้ามาตรการนี้ได้ด้วย อ่า ค่ายไหนถ้ามาเข้านะครับ อาจจะได้เห็นส่วนลดถึง สามแสน ถึง สี่แสน เลย เพราะอะไรเหรอ เพราะนอกจากได้รับเงินอุดหนุนในส่วนของรัฐแล้ว ยังได้ลดภาษีการนำเข้าของศุลกากรด้วยครับ ซึ่งจะได้รับส่วนลดสูงกว่ารถนำเข้าจากจีน เพราะเดิมนะครับ รถที่นำเข้าจากจีนจะได้สิทธิประโยชน์นำเข้าโดยคิดเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ พอรถญี่ปุ่นเกาหลียุโรปเนี่ยมาใช้สิทธิ์เนี้ยก็จะได้นำเข้าตรงนี้เป็นศูนย์ด้วย ก็ทำให้ลดราคารถได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่จะถึง สามแสน หรือ สี่แสน หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับ หลังจากผ่านมอเตอร์โชว์ไปแล้วนะครับ ผู้ประกอบการที่พร้อมแล้วนะ จะเข้าร่วมโครงการส่งเสริม อี วี ก็ยังสามารถแจ้งความประสงค์จะเข้าร่วมได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเนื่องจากมาตรการนี้เปิดกว้างให้ค่ายรถยนต์เข้าร่วมกันเลย เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับคนไทยผมว่าเริ่มเห็นแววดีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ